สลัดเมียตอนที่เจ็ดอาบน้ำด้วยกันไหมคะเช้าวันถัดมาด้านหลินหลินฉั้นอาเฟิงและอามามาทำบุญให้จีจี้ที่สารเจ้าในเดอะเฮเวนทุกอย่างดูโศกเศร้าพอทุกคนรู้จักกับจีจี้มานานแต่ฉันที่เพิ่งมาอยู่บ้านนี้ยังสัมผัสได้ถึงความโศกเศร้านี้เพราะจีจี้เธอน่ารักจริงๆอะใครเป็นยังไงบ้างแย่แย่ยแย่เลยมาเมาเช้าเมาเที่ยงเมาเย็น อเฟิงตอบคนเป็นแม่ด้วยสีหน้าที่กุ้มใจที่พี่ชายของตัวเองเปลี่ยนไปจากการจากไปของจีจีให้เวลาอีกสักแป๊บอาจจะดีขึ้นแล้วอลินเมื่อไหร่จะมีหลานให้มาเมื่อกี้ม้าขอพรขอหลานด้วยนะจะตอบมาอ้ายังไงดีแต่งกันมาเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาเลยสักครั้งฉันได้แต่ยิ้มออกมาแล้วส่หัวเบา ทำให้อามากับอัฟเฟิงตกใจเออฉันแค่สายหัวเองนะยังไม่ได้พูดอะไรเลยตกใจอะไรกันนะคะเมื่อเราเข้ามาในรถอามาก็โผงประโยคที่เงียบเอาไว้มานานขึ้นมาทันทีอะไรยังไม่ได้นอนด้วยกันอีกเหรออามาถามฉันด้วยสีหน้าจริงจังจนฉันไม่อาจจะปิดบังได้เออยังค่ะฉันก้มหน้าตอบออกมาทำให้อามาถึงกับต้องถอนหายใจ ไม่ได้นะอลินอป้าหนูเขาอยากได้หลานจนตัวสั่นอหลงอะนะชอบทำอะไรเสี่ยงเฮ้ยถ้าเกิดว่าวันใดอีตายไปไร้ทายาทเลยนะธุรกิจโรงแรมและพื้นที่ฝั่งตะวันออกจะไรผู้สืบทอดนะเฮ้ยเป็นผู้หญิงก็ต้องมีลูกสักคนสิอามาพูดขึ้นมาจนฉันรู้สึกผิดเลยเอาเฟิงแนะนำวิธีให้อซอเขาหน่อยสิปั๊ม อย่างเฮียนหลงปั๊มสถานเดียวต้องปั๊มวิธีของอาฟังคงจะรุนแรงไปฉันทำตามไม่ไหวหรอกสีสัวตานะจะปั๊มอาหลงได้โดนจับมาโยนอน,นอกบ้านแนะ่อามมามีสีหน้าคุ้นคิดจนทำเอาฉันกลัวไปหมดแต่งตัวสวยๆนุ่งน้อยห่มน้อยนอนทอดกายลงบนเตียงอหลงเป็นผู้ชายมีเหรอจะทนไม่ได้ เออไม่โดนโยนออกมาก็คงจะโดนด่าจนน้ำตาซึมแน่ๆมาแต่หนูแก้พายเฮียชินดูหนูยังไม่โดนปั้มเลยหนูยังเป็นคนเริ่มก่อนเลยประโยคของเอาฟเฟิงทําเอาฉันหยุดฟังเพราะฉันแค่เออใส่ชุดคุมตัวเดียวนอนเขาก็ไม่สนใจอลินอีเรียบร้อยจะให้เริ่มก่อนอันหลงจะคิดว่ากากันนะที่จริงทุกวันนี้หนูก็ชอบชวนเขา ให้เขาด่าอยู่บ่อยครั้งเลยเฮ้ยไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองรัดเท่าอยู่กับเฮียหลงเลยนะถ้างั้นก็ไม่ต้องมีแล้วม้าหลานนะ่ะไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็มีเอาไม่ได้ต้องมีอยากจะบอกว่าควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่อามาพูดจนฉันรู้สึกเหมือนตัวเองทำหน้าที่บกพ้องฉันควรจะทำยังไงฉันอยากจะบอกว่าฉันยังเป็นตัวเชื้อโรคของเฮีย คงยากอะค่ะมาแต่ไม่กล้าพูดอะม้าจะลองพูดเองวันนี้ที่บ้านไม่ต้องทำกับข้าวนะมากินข้าวบ้านใหญ่นะรู้ไหมอค่ะฉันตอบรับเสียงอ่อยๆเพราะกลัวเฮียหลงจะหาว่าฉันขี้ฟ้องแค่เรื่องนี้เออทำไมต้องไปฟ้องอ๋งมา้าเฮ้ยเป็นฉันทำไมมันยากแบบนี้นะตกเย็น โต๊ะอ,อาหารถูกตั้งจนเต็มโต๊ะอามา่าอาปาและทุกๆคนต่างนั่งรอมโต๊ะกันกินข้าวจะมีก็คงมีแต่เฮียใครที่ไม่มาเพราะไม่ยอมตื่นฉันได้แต่นั่งสั่นเพราะกลัวอาม่าจะพูดแรงจนเฮียหลงโกรธเพราะสามีฉันอารมณ์เหมือนใครเขาที่ไหนนั่งกินข้าวกับที่บ้านก็ต้องมีผ้ารองแขนเลยอหลงเมื่อไหร่เมียแกจะท้องคนที่เปิดประเด็นขึ้นมาคืออาปาหาใช่อาม่าไม่ เปิดขึ้นมาแบบนี้แต่เกียบในมือของฉันสั่นไปหมดเขาอาจจะยังไม่มาก็ได้เฮียห,หลงตอบแบบสบายๆแต่ฉันนี่สั่นไปหมดเลยไม่มาหรือไม่ทําประโยคของป้าทําให้ฉันต้องก้มหน้าก้มตาก,กินไม่สนใจอะไรรอบตะ๊ะทำแล้วเฮียห,หลงตอบออกมาหน้าตาเฉยเฮ้อ ยังไม่เคยจบที่นมทุกทีแล้วเรากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยจะช่วยสามีแต่ก็เท่ากับโกหกผู้ใหญ่นะจะทำยังไงดีอาหลงป้าแก่แล้วนะเดี๋ยวก็ตายแล้วทุกอย่างที่ทำมามันก็ต้องให้แกดูแลต่อไม่มีหลานแบบนี้ป้าจะตายตาหลับได้ยังไองอาป้าเอาเรื่องตายขึ้นมาคููอีกแล้วแบบนี้เฮียหลงจะปีตแตกอีกไหมนะ ดราม่าเฉยเลยฉันได้แต่คีบอาหารเข้าปากเพื่อหนีความรู้สึกอึดอัดตรงนี้เฮ้ยจะหนียังไงดีนะกดดันจนหายใจไม่ออกเลยทีเดียวเขาจะมาก็มาเองแกไม่ทำเขาจะมาไหมลูกเกิดจะกระบอกไม่ไผ่เหรอไอชินมันยังขยันกว่าแกเลยเฮ้ยเริ่มมีการเปรียบเปยเกิดขึ้นสายตาดูดูที่ตวัดคนที่ทานข้าวอย่างอเ็อร่อยแต่ต้องไม่อร่อยเพราะสายตาของเฮียหลงตอนนี้ เออคุณป้าครับชินไม่เกี่ยวชินขอกินข้าวเฉยๆนะครับผมอิ่มแล้วไปได้แล้วอลินแล้วคนเป็นสามีก็บอกให้ฉันลุกขึ้นแม้จะยังกินไม่อิ่มเลยนั่นไงโมโหแล้วจริงด้วยนั่นแกจะไปไหนอาหลงเสียงตะกรนจากป้าไม่ทำให้เฮียหยุดเดินเลยมีแค่คำตอบที่ตะกรนกลับไปเท่านั้นไปปั๊มลูกให้ป้าไงไปได้แล้วอลิน คำสั่งของเฮียทำให้ฉันต้องลุกข,ขึ้นจากโต๊ะแล้วขอโทษผู้ใหญ่ที่เสียมารยาทแล้วเดินตามคนเป็นสามีไปก่อนที่เขาจะโกรธมากไปกว่านี้เมื่อกลับมาถึงบ้านเฮียหลงก็มองฉันตั้งแต่หัวจดเท้าอ๋อฉันไม่ได้ฟ้องนะฉันไม่ได้ฟ้องฉันเองก็กดดันขอโทษนะที่ต้องให้มาเจออะไรแบบนี้ประโยคที่ออกมาจากคนเป็นสามีมันผิดคาดของฉันมากๆไม่เป็นไรค่ะ กดดันกันเป็นบ้าเลยฉันไม่อยากจะเถียงป้าป้าป่วยอยู่ขอโทษละกันที่ต้องให้มาเจอเรื่องแบบนี้ไม่ต้องคิดมากหนึ่งปีเดี๋ยวเราก็หย่าฉันจะทําให้เธอมีมนทินน้อยที่สุดเพื่อที่เธอจะได้ไปใช้ชีวิตใหม่ได้คําตอบของเฮียทาไมมันถึงได้เจ็บแบบนี้นะแล้วเรื่องลูกถ้าอยากได้แค่ลูกทํากับใครก็ได้ฉันก็อยากได้ลูกแต่ไม่อยากได้แม่ของลูกสักหน่อยทํากับฉันได้ไหมคะคือแบบว่า ถ้าจะเป็นผู้หญิงคนไหนก็ไม่รู้แบบนั้นเป็นฉันได้ไหมถึงวันนั้นเราจะอย่ากกันเอ่อแต่เราก็ยังเป็นพ่อและแม่ได้เขาจะได้ไม่ขาดประโยคของฉันทําเอาคนเป็นสามีเงียบไปเลยไม่ขาดงันเหรอค่ะลูกจะได้มีทั้งพ่อและแม่แม้เฮียจะไม่รักฉั้นก็ตามโอยฉันกาลังพูดอะไรออกไปทำไมฉันถึงได้โง่แบบนี้ อยากเอาหัวโขกกำแพงตายวันละหลายครั้งทำไมถึงได้พูดอะไรแบบนี้ออกไปนะอาจจะเป็นเพราะว่าอยากจะยื้อเวลาของเราให้นานกว่าหนึ่งปีแต่ลูกต้องอยู่กับเฮียนะเดี๋ยวเฮียจะมาเห็นดีเห็นงามไม่ได้นะนี่เราคุยกันถึงเรื่องลูกโดยเว้นเรื่องความรักไปเลยง่ายๆแบบนี้เหรออ้ยเอาก็เอามาถึงนี่ก็ต้องไปให้สุดถ้างานฉันขอสองคนเออจะดีเหรอ สีหน้าของเฮียหลงเริ่มมีการเอียงอายเดี๋ยวเฮียอายอะไรก็อยู่กับเฮียคนหนึ่งอยู่กับฉันคนหนึ่งแต่มีข้อแม้เราต้องใช้วิธีธรรมชาติเท่านั้นนะคะฉันไม่กล้าให้หมอตรวจภายในนะธรรมชาติงั้นเหรอชาตินี้เราคงจะมีลูกหรอกทำไมคำนี้ของเฮียมันถึงได้จี้ใจดำจังแต่ตอนเมาเฮียทำได้จะให้ฉันเมาทุกวันเลยหรือไง บทสนทนาที่น่างงงวยแต่มันทําให้เราหัวเราะออกมาพร้อมๆกันเฮ้ยจะรู้ตัวอีกทีก็มองตาดุดๆคู่นั้นไปแล้วแวบวบตาที่สะกดทุกสิ่งให้ทุกอย่างรอบตัวฉันมันหยุดลงหัวใจมันกําลังเต้นรัวเพราะถูกเขามองตอบมาครั้งแรกที่เรามองตากันโดยที่เขาไม่เมาความเงียบกืนกินเราจากวินาทีเป็นนาทีเฮียจะทําทุกวันเลยหรอคะครั้งเดียวก็ใช่ว่ามันจะติด ทํามาสองครั้งแล้วยังไม่เห็นติดเลยเดี๋ยวเฮีย er ไม่เคยทําสักครั้งตายคาอ,อกทุกทีหรือที่ผ่านมาเฮีย er จะคิดว่าเฮียทาไปแล้วที่ทําตัวแปลกๆคิดว่าตัวเองมีอะไรกับฉันไปแล้วงั้นเหรอที่จริงเราแต่งงานกันแล้วนะเฮียจะคิดแบบนี้มันก็ไม่เสียหายหรอกนะแต่ทําไมหัวใจของฉันมันถึงได้เต้นแรงแบบนี้ยืนเขินอะไรจะทำวิธีธรรมชาติฉันคงกลายเป็นคนขี้เล่าไม่เอาอ่ะ วิธีอื่นก็มีถมไปเดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์เยอะแยะเฮียหลงทิ้งสายตาแล้วเดินหนีฉันเข้าไปในบ้านเฉยเลยโอ้ทำให้ฉันต้องวิ่งตามเพราะเรายังคุยกันไม่จบสักหน่อยไม่เอาอย่าคิดเอาแต่ได้สิคะเฮียก็ต้องให้ฉันได้บ้างแสดงว่าฉันทำดีเหรอถึงอยากได้อีกคำถามของเฮียหลงทำให้ฉันชะงักทันทีโอ้ยทำดีคืออะไรไม่เคยลองสักครั้งจะรู้ได้ยังไง ถ้าตอบอะไรที่มันดูไม่จริงเขาจะจับได้หรือเปล่าว่าเราไม่เคยมีอะไรกันเฮีย er, จูบดีอย่างเมื่อคืนก่อนจูบทั้งคืนพอเฮียตื่นมาเฮีย er, ก็ลืมไม่คุยด้วยแล้วค่ะอายหมดแล้วไปทําปากให้คนที่ยังไม่ได้กินข้าวแถวนี้ดีกว่ารู้นะคะว่าหิงเฮ้ย er, เอาไว้ในฐานที่เฮียเข้าใจแต่เชื่อเธอะไม่ว่าเฮียจะทำอะไรฉันก็ฟินด้านชิงหลง ครั้งล่าสุดผมไม่ได้ลืมสักหน่อยจูบจนเริ่มสั่งเมาเลยจําได้แต่จะให้พูดว่าจําได้เยตัวเชโลกนั่นก็คงมโนไปไกลแม้จะจําได้ลางๆเหมือนกับความฝันแต่มันก็จําได้อยู่ดีจะจําไม่ได้ได้ยังไงจูบจนมีอารมณ์เลยแต่เพราะว่าผมสั่งเมาบ้างแล้วผมเลยทํามันไม่ได้ต่งหากแล้วผมบอกเธอกี่ครั้งแล้วว่าไม่ต้องทําอาหารที่บ้านผมมีพ่อครัวยิ้มอะไรครับท่านชิงหลง เสียงของพ่อบ้านจอมตุนจันที่ตอนนี้นับวันยิ่งทำตัวหน้าเหมือนไส้เรื่องของฉันมะไปจัดโต๊ะเลยปะให้คนไปช่วยอลินด้วยวุ่นวายจุนจานกันจริงๆบ้านนี้หาความสงบไม่ได้แล้วหรือไงหรือจะลองวิธีธรรมชาติคืนนี้ดูอารมณ์มันค้างมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนเลยนะผมก็เป็นผู้ชายคนนึงเรื่องอารมณ์มันก็ต้องมีอยู่แล้วยิ่งเธอเสนอเองว่าเป็นแค่พ่อกับแม่ก็พอ มีลูกเป็นของตัวเองมันจะรู้สึกยังไงนะลูกผมจะได้ไม่ขาดงั้นเหรอ,เ,อเป็นความคิดที่ดีฮะนั่นไงยิ้มอีกแล้วไอ้เขียวไปจัดโต๊ะว,วุ่นวายจริงเออกระผมชื่อกีนครับแล้วปกติเจ้านายของกระผมนั้นยิ้มคือตอนที่ฆ่าคนเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ยิ้มอย่างมีความสุขแบบนี้มาหลายปีแล้วกระผมเลยใคร่อยากจะทราบว่าเจ้านายของกระผมนั้นยิ้มอะไร กลี้นย่ำถามถึงรอยยิ้มของผมจนผมต้องเดินหนีเพราะขี้เกียจจะตอบคำถามมันแล้วผมตัดสินใจเดินไปหลังบ้านเพราะอยากจะรู้ว่าในครัวทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงได้นานจังคุณนายครับให้พวกผมทำเถอะครับในนี้มันร้อนเสียงวกเวรของคนที่อยู่ในครัวทำให้ผมต้องหยุดฟังจะเสร็จแล้วค่ะให้ฉันทำเถอะนะคะฉันอยากทำอะไรให้เฮียหลงไม่มากก็น้อยแค่นี้เองสบายมากเลยเสียงที่คุณเคยนี้ของอลินแน่ๆ อยากทําเพื่อผมอย่างนั้นเหรอระวังนะคะน้ํามันมันจะกระเด็นเสียงของน้ําบันที่ดังสู้ไม่ทันจะห่างหายเสียงร้องโอยก็ดังตามออกมาทันทีอเสียงร้องของอลินทําให้ผมแทบจะพุ่งเข้าไปลากเธอออกมาจากครัวแต่ต้องชะง,งักขาลงเพราะเธอบอกทุกคนในครัวว่าไม่เป็นไรผมว่าควรจะห้ามเธอเข้าครัวเด็ดขาดเลยดีไหมเธอไม่ต้องทําเรื่องพวกนี้ให้ผมก็ได้ผมเดินกลับมารอที่โต๊ะอาหาร ที่แม้ตอนนี้จะถูกจัดเสร็จแล้วเหลือเพียงกับข้าวที่ยังมาไม่ถึงกรีนแกไปหายาทาแก้น้ำร้อนลวกหรือทาแผลูุพองที่เกิดจากความร้อนมาทีท่านชิงหลงเป็นอะไรหรือเปล่าครับไม่ใช่ฉันหรอกไล่ไอ้คนที่แกส่งไปช่วยอลินออกด้วยช่วยยังไงให้อลินโดนน้ำมันกระเด็นใส่พอเข้าใจว่าคนใกล้ตัวต้องทำงานมาด้วยถึงจะรู้ใจแต่แปลกฮะคุณหนูตระกูลใหญ่ไม่มีคนคอยดูแลเลยหรือไงอย่างน้อยอลินก็ต้องมีคนดูแลบ้าง ไม่นานนักอลินก็ยกปลาทอดผัดขึ้นช่ายออกมาแต่สิ่งที่มาก่อนอาหารคือกลิ่นหอมของมันกลิ่นหอมของขึ้นช่ายที่ถูกผัดแล้วลาดลงบนตัวปลามันเชิญชวนให้ลิ้มลองรสชาติของมันอันนี้ของเฮียค่ะคนที่ดันปลามาให้ผมด้วยรอยยิ้มทําให้ผมต้องสังเกตมือที่เป็นรอยแดงของเธอเจ็บไหมล่ะนั่นกินด้วยกันสิที่บ้านใหญ่เธอก็กิกนแค่นิดเดียวที่เธอยอมเจ็บตัวทํามันจะไม่ให้เธอกินด้วยก็คงจะยังไงยังไงอยู่ วันนี้ใจดีจังมาค่ะฉันตักให้เฮียก่อนนะอลินใช้ช้อนกลางตักอาหารมาใส่จานให้ผมมันทำให้ผมต้องยิ้มออกมาน้อยๆแต่ผมกำลังยิ้มอะไรอยู่นะช่างมันเถอะไม่ต้องรู้เหตุผลสักเรื่องชีวิตมันก็อาจจะง่ายขึ้นทำไมตาผมมันถึงได้หาเรื่องแบบนี้นะมันต้องสังเกตทุกครั้งว่าเธอใช้ช้อนกลางหรือเปล่าแม้ตอนนี้ก็ยังมองผมเริ่มชักกินข้าวไม่อร่อยแล้วสิเพราะมัวแต่มองแบบนี้ แต่เธอก็ไม่สนใจแถมยังตักป้ายผมด้วยเอยคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งเธอใช้ช้อนกลางนี่กินข้าวที่บ้านใหญ่ทุกครั้งก็มีกับข้าวของผมเองแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมกินข้าวร่วมกับคนอื่นแม้จะยังไม่ชินเอยแต่มันก็ไม่ได้แย่นะจริงเหรออร่อยไหมคะก็เงันๆงั้นงันงนงน้พรุ่งนี้จะทานอะไรดีคะฉันจะทำให้ไม่ต้อง ถ้าทำแล้วเธอต้องเจ็บตัวก็ไม่ต้องทำอาบน้ำเสร็จกระทายาด้วยเอออาบน้ำด้วยกันไหมคะประโยคที่ทำเอาเสียงในบ้านเงียบกันเป็นแถบโดยเฉพาะตัวผมเองอีชวนผมอาบน้ำงั้นเหรอตลกปะเนี่ยก็ฟังบอกว่าถ้าเฮียไม่เริ่มฉันก็ต้องเริ่มไม่งั้นสามีจะไปมีเล็กมีน้อยนอกบ้านนะคะประโยคที่เหมือนตบหน้าแล้วตามมาลูบหลังชวนผมอาบน้ำแล้วมาพูดแบบนี้ด้วยหน้าตาใสาซื่งงั้นเหรอ เธอนี่มันเป็นคนยังไงแล้วใครสอนให้ไปฟังอาเฟิงเล่าม้าก็ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังใครทั้งนั้นแล้วเยียมาขึ้นเสียงใส่ฉันทําไมอะคะเออว่ะแล้วผมขึ้นเสียงใส่เธอทําไมอาจจะเพราะว่าผมตกใจแล้วก็กําลังท่านชิงหลงกําลังตื่นเต้นที่ถูกชวนอาบน้ํานะครับกินพูดสิ่งที่อยู่ในใจของผมแต่ผมไม่ได้อยากให้เธอรู้ไงอ,อแล้วทําไมผมต้องมานั่งเสียอาการเพราะเธอชวนผมอาบน้นํากันเหรอไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่ ใครตื่นเต้นฉันอาบน้ำเองได้ใช่ต่างคนต่างอาบน้ำห้ามเธอเข้ามาในห้องฉันนะห้ามเข้ามาในห้องน้ำฉันด้วยผมลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเดินขึ้นห้องของตัวเองทันทีนั่นหนีไปแล้วครับท่านชิงหลงเคยผ่านผู้หญิงมาก็จริงแต่ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนชวนเขาอาบน้ำอาการก็เลยเป็นเงี้ยอย่าบอกนะครับว่าผมเล่าให้ฟังแต่กูได้ยินไงไอ้เขียวณห,นะห้องของชิงหลงในห้องน้ำ ทำไมเธอถึงชวนผมอาบน้ําผมไม่สะอาดงั้นเหรอเพียงแค่ผมคิดภาพริมฝีปากของเธอภาพในหัวมันก็ลอยขึ้นมาไม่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 ไม,ไม่ผมเมาถึงได้จูบที่จูบได้เพราะมีแอลโกอฮอล์มันฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วล่ะนะแบบนี้กินหล้าอีกก็จูบเธอได้งั้นเหรอเดี๋ยวเธอชวนเราอาบน้ําต่างหากแบบว่ามาอาบน้ํากันแบบนี้เหรอใครจะไปอาบกับเธอแล้วจูบล่ะโอ๊ยอาบน้ํามันเกี่ยวอะไรกับจูบวะแล้วเธอจะมาอาบน้ํากับผมไหมนะ เดี๋ยวชิงหลงไหนแกจะยัดเยียดยียเชื้อโรคนี้ให้หมอเลงไงแต่เขาชวนแกอาบน้ํานะเฮ้ยเกียดอาการคิดแล้วหยุดคิดไม่ได้นี่จังผมควรจะต้องรักษา OCD จริงจังแล้วสิหยุดคิดไม่ได้เลยโว้ยแล้วเธอจะมาอาบน้ํากับผมไหมถ้าเธอยอมให้ผมอาบน้ําให้อาจจะสะอาดก็ได้เดี๋ยวแล้วทําไมผมต้องอาบน้ําให้เธอแล้วภาพลิมฝีปากนั้นมันก็ลอยเข้ามาในหัวอีกครั้งเฮ้ยคิดจนมีอารมณ์แล้วเนี่ยโธ่แล้วกว่ามันจะลง ความคิดพาลำบากจริงๆเอ,อ่ดติดตามตอนต่อไปหลายคนสงสยัยทำไมเฮียดูสติแตกโลกย้ำคิดย้ำทำก็เป็นแบบนี้ละคะ่ะแอดก็เป็นนะคะแอดไม่ได้กลัวเชือโรคแต่กลัวไม่มีตังะคะ่ะแล้วคุณผู้ฟังมีอาการกลัวอะไรบ้างไหมคะเม้นบอกแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิง่งติ๊ง,งให้แอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ